จักอย่างเงี้ยทั้งหมด
ไปจังไดมากินข้าวเด้อค่ะเด้อน้องบุ๋มน้อยมา
มาได้อพี่น้องไม่เขา
กับน้องๆ คนสวยด้วยนะ ชื่ออะไรยังไม่รู้เลยเรียกคนสวย
น้องมดครับ
น้องมด
น้องมดค่ะ
อันนี้บอดี้ซอยคลายผ่า
ครับ
ค่ะ
ต้องเอาไปตับเยี่ยมเลยผม
อ่ะแล้วคนนั้นเด้สะ
อ๋อ ไอ้แต้มไม่สบายน้องแต้มไม่สบาย
บอก
อ๋อ
แต่ว่ามาได้คนเดียว
โอ้ยแมงวันเนี่ยก็หลายหลายนะ
อืมไม่ต้องกินเยอะเลยแล้ว
มีสีพี่ฝน
ยกไปเลยยกเป็นโตนะไป
อืมตักเอาเลย
ยกเป็นโตเปล่า
สมอกได้มาหาโตสนอก
โอ้
ได้ยัง
ตอน
กระปู
บอก
ฮะ
ไม่ไหวแล้วสายตาแต่
นึกว่าได้อึ่งห้าตัว
แว่นตาเฮาได้อค่ะ
มี
เอาค่ะ เอาลูก
เอาละอ่ะอ่านเนอะโอ้ในหน่อไม้บาง
อ่ะ สวัสดีค่
มัน
อย่างเลย
ะแม่สิริสวัสดีค่ะ
ไม่มันปูช่วงนี้
มากินข้าวกับ
อืม
มันต้องเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบเดือนสิบเอ็ด
บุ๋มหน่อยนะคะเดินนี้ค่ะ
มันจังมันบอก
ค่ะมีแกงหน่อไม้กับต้มอึ่ง
เฮ้ย
ช่วงนี้มัน
ไข่
เฮ้ยตะมอก
อย่าให้เบิ่ง
สำหรับ
พี่ต้อง
ไข่อึ่ง
วางไข่
ตะมอก
ข่อยเด้อ
ตะมอกเขาไปไลฟ์สดเธอแล้วเหรอเนี่ย
อืม
อึ่งไข่เขามี อะไรนะ
คามีอยู่นั่นบ่
อึ่งไข่เออ
ขมิบตีปะ
ค่ะมีซีมีเสร็จจ่ายผู้จัดการคอยได้
นี
อืม่
ค่ะอเล็กค่ะมากินเอาอเล็กซานด้ามา
ไม่
อุ้ยดารามานี่
ไปละ
อ๋อสวัสดีพี่อเล็กบ่
อเล็กซานด้ามาอุ้ยดีใจจังค่ะมากินต้มอึ่งอ่างนะคะเด้
เอาเบิ่งกองในพี่เออเบิ่งเมื่อไหร่
นั่นนะพี่อเล็ก
อนี่
เบิ่งเอาแล้ว
ฮะ
ไปเดี๋ยวนี้
พี่อเล็กบูมเป็นไอดอลเลยนะ
ค่ะ
ไอดอลบูมเลย
ไอ้ฝน
ค่ะขอบคุณค่ะ
กินข้าวค่ะ
มากินข้าวน้ำพี่บุ๋มหน่อยเด้อค่ะเด้
มาเด้อพี่อเล็ก
อ ค่ะ
พี่อเล็กจริงใช่ไหมพี่ป้าสัน
เฮ้ยนะพี่ฝนมากินข้าวเร็วต้มอึ่งจะกินบ่
มา
พี่โจกินผัดกระปูเด้อแต่บุ๋มน้อยมาต้มไข่อึ่งให้กินพี่โจบอก จนชิเมาอึ่งแล้วพี่โจบอก
พี่โจบอกว่าหน้าก็จะเป็นอึ่งแล้วตำผักหวานก็ทนท้องเขียว
เอาพี่โจกินอยู่บ่
ตื่นเช้าเที่ยงเย็น
ของโปรด
กินนะ
เลย
เลยเด้อบูม
เมื่อเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี้ก็ตัวกินไม่ท้องเขียว
บูม
ฮะ
เลยผักหวานอืม
ของโปรดเลยเด้ออึ่งน่ะ
อืม
ค่ะ ผักหวานก็กินจนเขียวยังวะ <laughs> บรรณาอึ้งนี่ก็กินจนกระโดดเป็นพนละ
อืมเป็นอย่างมีกิน
เอาหมดค่ะขวดก็ขวด
เลยหาง่ายเลย
เหลือของบูมบูม
โอเค
ค่ะหมดส้มขมิบสั่งอึ่งย่างว่าสันโอ้ยบ่ย่างไปใหายเด้อย่างไปเมื่อกี้นี่มันบอกเป็นตะกินเลยน่ะ
ว้า อืม
ต้องมากินเองค่ะเดี๋ยวอัดแข็งไว้ใหายมากินแบบนี้แล้วนี่มาก็ย่างเอาเลยนะคะเนาะสู้ๆนะคะ ทุกคนเป็นคนดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องถ่ายอาหารก็ได้จ้าหัวขยันจะบ่เห็น
หิว หิวค่ะที่ที่ที่ไม่ไม่อยากให้ถ่ายอาหารเพราะหิวใช่ไหมไม่รู้
ใช่ใช่
ค่ะ
เด้อ
อ่ะ
ไม่ได้หิวด้วย
มามาค่ะ
ลูกทีมกินไหม
เอา
อืม
เอาเลย
น้องเม
พี่ทิมมา
เอาเลย
ลี่คนสวยกว่า
พี่ทิมมามานั่งกินน้ำกัน
นี่มากินข้าว
น้องเมลี่ น้องเมลี่คนสวยบอกพี่ปูโลนบอก
เนลลี่ไม่ได้มา
ค่ะ เมลี่ คนสวยกว่าเก่า
เอาคือเฮาไปทาง
อันนี้บ่แม่นน้องเมลี่ได
พี่เลอพี่เลอบาวถิ่น
ไหน
สายบอลุงพิน
นี่นี่นี่ให้คำมิบดูอื่นนี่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 
ไปถือกล้อง
ขมิบเห็นแล้ว
เออเขาเขาถือกล้องถ่ายเข้ามาอยู่ เห็นแล้วเมื่อกี้ถือกล้องถ่ายเข้ามาอยู่ขมิบเห็นไหม
กองเราไม่เห็นเลยเมื่อกี้
กอดมาไหมถอดกอดมาเปล่า
ลูกเคยมากินต้มอึ่งแล้วลูกเคยเด้อ
แล้วเขาคือเฮา
ค่ะ
หืม
เปาถึงมันหวานหวาน
บ้าวนั่นคือเฮาแบบนี้
เข้าเครื่องนี้อยู่มั้งเมื่อกี้
บ้าวอื่นฮะ
สวัสดีค่ะนาลีแดง
เนี่ย
เมื่อกี้นะเอาคืน
บ่จะเข้าเขาไปทายยัง
นี่คนอันตรายมาในหมู่บ้านป้าป้า
บ่อื่นบ่
กับบูมน้อยระวังโควิดนะคะเป็น
ค่ะ
ห่วงค่ะ ขอบคุณค่ะ รักทุกคนนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
คือบูมน้อยไม่ได้อยู่ที่สุ่มเสี่ยงเด้อเพราะว่าอย่างนี้จากจากบ้านบูมน้อยห่างกันแค่ร้อยร้อยกว่าโลอ่ะนิดนึงอ่ะ
ค่ะ
ตอนนี้
โอ้ย ก็ปูว่าตาย
ขายของอยู่แต่ในบ้านเนาะ
ลุงกินทั้งตัวเลย
บ่ได้ออกไปใส่
อืมขายอยู่แต่ในบ้านครับ
โอ้ยหอน
อือหือ
สวัสดีค่ะคุณฝน
นี่อร่อยอ่ะ
สวัสดีค่ะพี่จุ๊บ
แกงอันนี้อร่อยนะลุงมงอร่อยมาก
อื
อ๋อ
ม
ฝีมือป้า
อันนี้ขนาดบ่ฮอดมือแซบเลยเนาะพัดเนาะ
อืม อันนี้ไม่อร่อยเท่าไหร่
มือนั้นแซบกว่านี้
บอก
อืม
มันนี่ปลาแดกมันบ่นัว
โอ้ยแซ่บอยู่แซ่บอยู่
เมื่อคือข้อแกงอ่ะโอ้ยวันนั้นอะอร่อยมันเข้มข้นด้วย
กินไก่ได้อยู่ใช่ไหมนี่ลุงกินไก่ได้อยู่บ่
หืม
กินไข่ได้อยู่บ่ครับ
กันนั่นแหละเขากินตะไคร้มันนั่นแหละนะ
อืม
อืม
เบิ่งได้มันมีขี้พุงมันหอมเด้อบูมเด้อ
นะ
ถ้าไม่อยากได้ไข่คนไม่หักไม่ไปจับคุณเด้อ
ยานั้นเจอพุงมันหะนะ
อร่อย
กินเลยกินเลย
กินพุ่งแล้วมันมันเป็นอย่างไร
มันไม่ได้เป็นอะไร
เอา
มันขม
หรอก
พุงมันนะมันมีอันมันกินหมดแม่งหะนะ
เฮ้ยจะ
โอ้
อึ่งอึ่งยังไม่ตาย
กินรสอืม
อืมสามมดสามเมง
บ่เหมาะ
อืม
แม่
โอ้
ถ้าอึ่งอึ่งกินยังไม่ตาย
ยังว่าคอยอ้อมเขียนน้อยมันนะเขาก็กินแต่ไข่ไม่ไข่ไข่ไม่ไข่คิวไปคิวมาจนคอยวิน
กินแมงไหม
แมงไม่อยู่ว่ากำพุงมัน
โอ้แซ่บแซ่บ
ไปเห็นยายโกบอกแม่จะเป็นอย่างกูเมาไข่อึ้งมีแต่แมงทั้งหมดเราอะโอ้ยแล้วลูกบ่คือ
ก็ขี่รถเมื่อกี้มีคนขี่รถผ่านแล้วถือกล่อง
ค่ะ ป้าโทน
เออ
เห็นไหมว่าน้องแพนด้า
ไม่ไป
น้องแพนด้าพูดจริงสัตว์
ไปซื้อมอเตอร์ไซค์คันนี้ว่ามาขี่ค่อยก็ได้
ไม่เคยกินอึ่งรถพอได้ไปเมื่อกี้นี่พัด
จ่ายไหม
สวัสดีค่ะ คุณวีระไม่เคยกิน
มาเด้อใคร
ไม่เคย
รถ
อยากกิน
กินอึ่งเห็นแต่เขากินกัน
รถรถของผู้ใดไป
ฮะ
ลองกิน
รถไป
เอาไปจ่ายมั้ง
คงอร่อยอร่อยค่ะ
ใครอยากกินอื่นเป็นมาอยู่กกอกเด้อ
แม่เจียรีมากินอึ่งเด้อค่ะเด้อ
ของ ช่องอะไรวะ
ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
กันเองชาแนล
เป็นของใคร
สวัสดีค่ะพี่เอิญ
ของตายบ้าโคสู
ถึง
อาเล็กกินต้มอึ่งแน่มาเลยค่ะมา
ช่องเราหรือช่องฝั่งนู้น
ฝั่งเราแต่ว่ามันไปอยู่ฝั่งเล่นเขาฝั่งนู้นมันเลยก็สร้าง
เลยพี่ พี่อเล็กซานเดอร์ค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยดีใจละค่ะ ดีใจดีใจค่ะแม่น้องแคทมากินต้มอึ่งแล้วผู้ใดมาหนูก็สิต้มให้กินคนละถุงคนละถุงนี่นะ
โอ๊ย บ่ไหวแล้วใส่มือก่อนเด้อป่าเอ้ย
อืมอร่อยสบาย
ครับอืม
แซ่บเว้ย
ค่ะ ย่ากับยายถูกบ่อยนะถ้าแพนด้าย่ากับยายถูกบ่อย สาธุให้ถึงเด้อแพนด้าเด้อเดี๋ยวเอาเก็บ
งั้นด่านนี่ก็บอกเรื่องเรื่องเลขเด้
เออ
ค่ะ
บ่หยังดอกไอ้บูมว่าอั่นย่านซื้อน้ำนะ ย่านอดใจบ่ไหวบ่ดูหลาย
เออ ยอมอดค่ะไม่กินอึ่งว่าสันน้ำขิงไม่กินอึ่งเลยตะหมอกเอ้ย
ฮะ
น้ำขิงไม่กินอึ่งแต่กินเขียดกระปาดบอก
มาอยู่กกอกต้องกินเป็น
แพนด้า เห็นกับตาว่าสันใช้สอนกลางทุกจานนะคะป้าค่ะ
อันนี้พ่อมาแล้วบ่พ่ออะไรไม่บ่
บ่แม่น
รถลูกหิน
เอารถลุงพีนะรถขับไปจอด
มันเห็นไปคุณ
น้องแคทคอ
แม่แม่เข้าไปจอดกันเป็นเพื่อนแล้ว
ทีนี้ว่าจะไปหาแม่สาวิตรีมีคนฝากซื้อผ้าเนี่ย
ค่ะ น้องแคท
ไปเลยคนนี้
อึ่งไข่อะอึ่งไข่ผมจับอยู่
เขาจอด
เบื่อ
หนอง
รถไว้ไหนบอก
ก่อนนะ กลัวอึง
จับอยู่หนองนี่เลยหัวสัญญางเนี่ย
ลุงอันนี้ก็อันลุงอันอันอันนี้ใส่อะไรครับ
ถ้าบูมน้อยเจอ หยิกหมียัง
ฮะ
ผัดปูใส่
ปูนาใส่อะไร
ผัดไข่
ไข่
ปูไข่หรือไม่แม่น
ผัดผง
ผัด
ปูนา
กะหรี่แน่
พริกแกงไข่ไง
อืม
ปูภูเขาด้วยนะ
บูมน้อยเจอหยิกหมีหรือยัง
เนื้อ
คอยกันยังบ่เคยเจอจะเป็นจังไดนะหยิกหมี <laughs> ยังค่ะยัง
ตามหาหยิกหมีอยู่
เออ
นางดูสแปมไปแล้วมั้ง
บูมน้อยกินเยอะๆค่ะ
ขอบคุณครับยูทูบเบอร์ขอลาอีกช่อง
กินแต่กบคางคกอึ่งไม่กินบะสันค่ะ
เดี๋ยวแหล่สาวใส่สายคุณ
กบก็มียายายกับยาค่ะเป็นดาบูมน้อยมา บ้านป้าโทนกิน นาลิงไหม โอ้ยบ่เคบ่มี มาหาหนูว่ามีลิงไหมฮึบ่มีหนูบ่เห็น
มีลิงมาส่องเบิง
บอก
มีอยู่เขาขี่มาส่องเบิงแล้วเขาไปแล้ว
ว่าเอากล้องมาส่อง
อืม
บอก
อืม
ๆลิงที่ไหนหมา
บอก บอกคอยเนี่ยได้คอยบ่ทันเลย
ไม่ใช่ลิงนะหมา
ค่ะสวัสดีค่ะ
กินออมลิง
เนาะอุ้ยตตอนยังน้อยพ่อคอยเฮ็ดให้กินแซ่บๆได้บุ๋มไหม
อยากกินออมลิงนะ
กินมะกอกมันจุ่มมะกอกมันมาเจ้านะป้าถอน
ฮะนี่นะกินหลายป้านนะคะ
กินเบิร์ดตอนยังน้อยค่ะอาหารบ้านเฮามีแต่แบบนั้นไง
ป้าป้าแต่ว่า ออมลิงน่ะเหรอ
ขัวไง
กินมะกอกมัน
ปลาลิง แต่ว่าลิงตัวนี้มันขิวนะป้า
มันบอก
อืมมันต้องใช้หัวละพาหลายกำอ่ะ
เนาะ
อร่อยยังไงทำพวกปวดหัว
ได้การได้การ
รู้เลยรู้เลย
หมกสมองแห้งแสบบุ๋มหน่อยเอ้ย
มกสมองลิงหรือมก มันมีสมองอยู่บ่ให้มกอยู่บ่ลิงตัวนี้ นิสัย
สร้างวะสร้างวะเนาะเดี๋ยว
นี่ครับ
อย่ามากวนเขาเด้อเขาพาหมกสมองลิง
ตามแม่ตาไป
อุ้ยจะข้าว
กินได้
คือหันกล้องลบไปลบมาแม่นวินหัวมันเลยบ่เบิ่ง
ค่ะขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อค่ะ
โอ้อร่อยมากเลยนะ
ป้า
แต่ว่าบูมันกินขนมปังมาเนี่ย
ค่ะระวังโรคโควิดด้วยป้าค่ะค่ะ
แต่ตอนเย็นบูมจะกินเอง
ได้
อย่าว่าน้องสิกินข้าวบ่อิ่ม โอ้ยอย่าให้คอยเล่าเรื่องคนเป็นเด็กน้อยเด้อมวนแผลชีวิตวันหน่อย
ชีวิตตอนเป็นเด็กมันละม่วนแท
บ้านตรงข้ามกับ้บ้านใคร
ติ
อ๋อ อันนี้บ้านตาชานค่ะ แล้วก็ตรงข้ามอันนี้ก็เป็นบ้านน้องพัดค่ะนี่บ้านน้องพัด เยี่ยมกันค่ะเมื่อบ้านหนูก็เป็นแบบนี้นะคะสวัสดีค่ะ อย่าไล่ตาด้วยค่ะเด้อ ถ้ามีแอดสอนด้วยคงจะมีความสุขมากนะ โอ้ว่าต้องห่วงแล้วลูกเคยคอยมาเนาะล่อลาลา
อืม
สวัสดีค่ะแม่แอล
คือผมมาซองค่านอนอยู่บ่หรือเฮ็ดงานอยู่อ่ะ
โอ้ยแม่ไป
ทำงาน
เอ๊ะรถมัน
ค่ะ
รถไป
กินข้าวอยู่
ไหวค่ะแม่
เอา
ไง
นันทาสวัสดีค่ะแม่
กินข้าวอยู่ป่ะ
ไม่ไปแล้ว
ประนอมค่ะสวัสดีค่
ตอนนั้น
อิ่มแล้ว
เดี๋ยว
กินน้ำยังน้ำบูมอ่ะ
ะ
แล้วเดี๋ยวผมมากินต่อ
ฮะ
น้ำบูม
อ๋อเออเดี๋ยวผมจะมากินต่อจะไปหาแม่ก่อน
ได้ข่าวน้องบูมมา
ทำไมมันไม่อิ่มก่อนมัน
พี่หมอไม่ไปเหรอ
ค่ะน้องบูมมาค่ะเนี่ย
เดี๋ยวลุง ผมอิ่มแล้ว
มันหวานมันหลาย
ไปกินขนมปังมาลุงเดี๋ยวผมมากิน
เอา
กินขนมปัง
อีก
เอาเก็บไว้ก่อนก็ได้แมงวันมันหลาย
เดี๋ยว เดี๋ยวจาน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 เอาไว้นั่นก่อนก็ได้ลุง
อือหือจะมองลิงข้าวป่าโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวลุงบุญมากินข้าวอยู่
ค่ะ ค่ะ
ไปบ้านแม่ชมพู่ป่ะ
จ้า
ค่ะ
ไปไปไหมไปลุงปะไป
ป้าถอนเมื่อกี้เห็นรถพระใช่เปล่า
แมน
ใช่ค่ะ
เอ็มซีกับตาดีเลย
อืม
โอ้
ฮันละเฮาน่ะยังไม่ได้เห็นอย่างเลยเพิ่นทรงเห็นก่อนเฮาเลยเนาะ
ไปแต่เขาเอาไปยับเอาไปแล้วไม่ได้ของ
ไม่ต้องกลัวแล้วส่งออกไปทาง
แมนเอาของ
สวัสดีน้องรถค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้เก็บไว้ก่อนเลยแมงวันหลายเลยเก็บไว้ก่อน พอแล้ว
แซ่บที่แต่ว่าเดี๋ยวเขามากินมาจ้ะ
เก็บขึ้นไว้ตู้ก่อนไปอันนี้ออกขึ้นมากันเดี๋ยวไม่คิดออกส้มตำเอาขึ้นไว้เลยหน่อไม้หมูเลยเอาตัวอื่นจะมีไว้ก็พอเอาขึ้นไว้เลยหน่อไม้เลย
อันนี้เด้
เอาขึ้นไว้เลยเอาเก็บหมดออกมัน
ใช้พวกกินเขาบ่
กินอิ่มแล้ว
กินเพิ่งกับยาหัน
กินประมาณสามสิบนาทีเอาตัวไหน
อือฮึ เอาขึ้นเอาขึ้น
อืมไปหาแม่ครับไปหาแม่ป้าเข้าไปอืม
อืม
สวัสดีสี่ร้อยทุกคนนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณปู่คุณปู่ก็อยู่นี่ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ
โอเคนะครับ ขอจบคลิปนี้ลงแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ห้องลุงม๊อกป้าถอนกกอกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ.